ฟาร์มอีกัวน่าอีสาน ตุ๊กกี้ฟาร์มสเตย์ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สร้างรายได้หลักล้านจากการเพาะเลี้ยงอีกัวน่าหลากสี โดยมีทั้งสีขาว ส้ม ฟ้า เขียว และลายสีน้ำตาลแดง ปัจจุบันเข้าสู่ฤดูฟักไข่ ทำให้มีลูกอีกัวน่าจำนวนมากเกิดใหม่ ทั้งนี้พ่อพันธุ์อย่างเจ้ายิ้ม อีกัวน่าสีขาว อายุ ห้า ปี มีมูลค่าสูงถึง สองแสน บาท เพราะสามารถผสมพันธุ์ได้ถึง ห้า สี ลูกที่ได้มีราคาขายเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงหลักแสนบาท ขึ้นอยู่กับสีและอายุ นายสิทธิพลภูธรวงศ์เจ้าของฟาร์มเผยว่า เริ่มจากความชอบส่วนตัว และทดลองนำเข้าอีกัวน่าจากต่างประเทศ ก่อนจะพัฒนาสีสันหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการตลาด ปัจจุบันมีทั้งลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงทองของการขายลูกอีกัวน่า การดูแลอีกัวน่าไม่ยุ่งยาก อาหารหลักคือผักสด และสามารถทนร้อนได้ดี ฟาร์มใช้สแลนบังฝนและลมในช่วงอากาศแปรปรวน ทั้งนี้การเลี้ยงอีกัวน่าในไทยทำได้อย่างถูกกฎหมาย แต่ห้ามปล่อยสู่ธรรมชาติ เพราะอาจกระทบระบบนิเวศ รายได้จากการเพาะพันธุ์และรับจ้างโชว์ในงานต่างๆ ทำให้ฟาร์มมีรายได้เกือบล้านบาทต่อปี
เริ่มจากชอบก่อนครับ อันดับแรกคือชอบเห็นมันแปลกใหม่ มันสัตว์ต่างประเทศ ไม่ใช่สัตว์บ้านเราประมาณนี้ครับ เริ่มจากชอบก่อน แล้วทีนี้ก็เลยลองเพาะดู ซื้อเข้ามาขายมัน เวลาเราลูกค้าอยากได้สีนู้นสีนี้เราเราไม่มีหายากกว่าจะหาของให้ลูกค้าได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราเพาะเองเราก็ได้เป็นของเราเลยประมาณนี้ครับ เลี้ยงได้เลยครับ สามารถเลี้ยงได้ ขายได้ เพาะได้ขายได้ในประเทศ แต่กฎหมายก็คือเป็นสัตว์ควบคุม ห้ามปล่อย เลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมาย ขายได้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ปล่อยเมื่อไหร่จะผิดกฎหมาย เพราะมันจะไปแพร่พันธุ์เป็น alien species ไม่เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่สัตว์บ้านเรา ถ้าจำหน่ายก็อายุตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปครับ จนถึงหลายปีเลยจนโตๆก็มีครับ ราคาจะขึ้นอยู่กับสีครับ แล้วก็บางตัวจะมีหลายยีนในตัว สามารถให้ลูกได้หลายสีประมาณนี้ครับ ถ้าอาการแบบนี้คือร้อนอาปากแบบนี้คือร้อน ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ สีเขียวสามร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยจนถึงหลักหมื่น บางตัวถึงแสนก็มีครับถ้าเราได้สีแปลกๆออกมา สีดั้งเดิมจะเป็นสีเขียว
อืม
ตามธรรมชาติจะมีสีเขียวสีแดง
ครับ
พวกอ่าถ้าเป็นสีขาวสีเหลืองสีอะไรสีฟ้า สีฟ้าก็อาจจะมีตามธรรมชาติบ้าง
ครับ
เป็นการอ่าเปลี่ยนเม็ดสีประมาณนี้ครับ ก็จะมีการกลายพันธุ์บ้าง แต่พวกเนี้ยคนทำขึ้นมา
อืม
อ่าเลือดชิด แล้วก็การผสมกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็จะเกิดเป็น albino ขึ้นมาเป็นเผือกขึ้นมา
ก็คือสีต่างๆนี้พี่ทำเองเลย
อ่าก็ส่วนมากจะเป็นพวกรุ่นพี่เขาทำมาแล้วเรามาพัฒนาต่อ
ครับ
ให้มันเพิ่มสีสันเข้าไปเยอะๆอ่าประมาณนี้ครับ คัดพ่อแม่พันธุ์ให้สีเขาสวยๆประมาณนี้ครับ
สีดั้งเดิมมันปกติมันสีดั้งเดิมเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นสีเขียวครับ original เป็นสีเขียว สีเขียวสีแดง มีเรื่อยๆครับ มีออเดอร์ ส่งร้านตามสวนจตุจักรบ้างประมาณนี้ครับ ร้านขายสัตว์เขาก็จะมารับไปก็ไปจำหน่ายต่อประมาณนี้ครับ เขาก็จะสั่งมาว่าเอามีสีนี้ไหมมีสีนี้ไหม
ส่วนใหญ่ก็คือซื้อไปโชว์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเลี้ยงเลี้ยงสวยงามเป็นสัตว์สวยงาม
ครับ
พวกนี้ต้องตากแดด ถ้าเลี้ยงอย่างถูกวิธี ถ้าได้ตากแดด ถ้าได้กินผัก มีถาดน้ำให้ ก็จะแทบจะไม่มีโรคภัยเลยครับ พวกนี้ เพราะว่าเขาอยู่กับแดด โรคภัยจะน้อย
แล้ว
พวกนี้จะไม่มีเสียง เงียบ เราต้องสังเกตอาการเท่านั้น เวลาเขาป่วย ถ้าซึมๆไม่เดินไม่อะไร
แล้วช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวพี่ทำยังไงกับเขาเลี้ยง
หน้าหนาวก็จะปิดโซนครับ ปิดผ้าไม่ให้ลมลมเข้ามา
อืม
หน้าฝนก็จะปิดหลังคาให้ หลังคาครึ่งหนึ่งปกติ ถ้าตอนช่วงปกติก็จะปิดสแลนให้ ถ้าแดดแรงๆประมาณนี้ แล้วก็มีพ่นหมอก เปิดพ่นหมอกให้ช่วงช่วงแดดแรงๆประมาณช่วงเที่ยงช่วงอะไร
อืม
มีครับออกบูธออกงานตามงานต่างๆ งานแฟร์งาน festival ต่างๆครับ
อืม
แล้วก็ไปตามงานวันเด็กงานอะไรไปตามโรงเรียนแนะนำเอาไปโชว์เด็ก
ของแค่ไส้เหรอพี่ใช้ไส้
หลักๆจะเป็นในอยู่ที่หอการหอการจนา จะมีปีหนึ่งจะมี สามสี่ ครั้ง จะได้ไปทุกปีไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวจะเป็นงาน festival งานเทศกาลดนตรี ก็จะพาสัตว์ไป แล้วก็คนก็จะไปเที่ยวชมดนตรีก็จะมีชมสัตว์ชมอะไรไปด้วยประมาณนี้ครับ ถ้าคนจะเลี้ยงต้องต้องศึกษาครับ ต้องศึกษาต้อง ต้องหาข้อมูล รู้ว่าเขาเลี้ยงแบบไหนอยู่แบบไหน ถ้าผิดธรรมชาติเมื่อไหร่ก็จะแบบไม่รอด อายุไม่ยืนประมาณนี้ครับ ไม่สวยทำไมอยู่ที่ฟาร์มสวยจังทำไมเราซื้อไปเลี้ยงทำไมไม่สวยประมาณนี้ครับ
อีกัวน่าเนี่ยอายุเขาอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะ
อีกัวน่าถ้าอยู่ตามธรรมชาติ สิบถึงสิบสอง ปีครับ ถ้าอยู่อยู่ในสถานที่เลี้ยงมีคนได้เลี้ยงได้ถึงอายุ ยี่สิบ ปี เพราะว่าสารอาหารให้ครบดูแลดีประมาณนี้สิบกว่าปี สิบสี่ สิบห้า ปีก็เห็นเห็นหลายตัวประมาณนี้ครับ